โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูพี่ทองกันนิดนึงเนาะในวันจันทร์นะคะ 19 มิถุนายนเนาะว่าแบบทองคำจะไปในทางไหนนะคะ มาดูภาพรวมใหญ่ๆของพี่ทองกันก่อนในวันนี้นะคะ พี่ทองเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นของอาทิตย์ที่แล้วคือมีการนะคะขึ้นไปทำไส้นะคะ แล้วก็ลูดกลับลงมา นี่อยู่ที่ต้านนะคะ อยู่ที่ต้านเดิมนี่อยู่ต้านตรงนี้นะ อยู่ต้านตรงนี้นะคะ ซึ่งได้เข้าออเดอร์ไปแล้วก็ยังคงรออยู่นะคะ นี่รูดไส้นะ มีไส้นะคะ ขึ้นไปตืดแล้วก็รูดลงมานะคะ มีไส้อยู่นะ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นแท่งที่ค่อนข้างสวยนะ ในการที่จะมีโอกาสในการทิ้งตัวขาลงนะคะ ของวันศุกร์ที่แล้วนะคะ แต่เราก็อย่าประมาทเนาะ แต่เราก็อย่าประมาทนะคะ เพราะเป็นแท่งถึงสวย เป็นการบ่งชี้ แต่ก็ยังไม่ชัวร์นะคะ ยังไม่ชัวร์ ด้วยก่อนหน้านั้นเนี่ยขึ้นมาแบบ volume ขาขึ้นค่อนข้างเต็มข้อเหมือนกัน เต็มข้อในที่นี้นะคะ แล้วดันรูดไส้ของ time frame ใหญ่ด้วยขึ้นมาปิด time เขาเรียกว่าขึ้นมาปิดราคาเนาะ ขึ้นมาแบบผลักดันราคาเนาะ ให้อยู่แนวรับนี้ยังคงใช้งานได้อยู่นะคะ ในแนวรับนี้ยังคงใช้งานได้อยู่ แต่ทีนี้ สิ่งที่ทองคำเนี่ยเขาเป็นนะคะ เรามาดูเลยว่าทิศทางของเขาเนี่ยแนวโน้มของหน้าได้เปรียบแล้วกันนะคะ ตอนนี้เป็นหน้าไหนนะคะอายก็ยังมองเป็นหน้า sell นะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่ามีการทำลายโครงสร้างลงมานะคะ ตอนแรกเนี่ยพี่ทองเนี่ยเขามีแนวรับอยู่ตรงนี้นะทุกคน อ่ะเขามีแนวรับอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็ขึ้นไปสร้าง swing high ด้านบนเนาะที่มี high สูงกว่า high เดิมนะคะ ถ้าวันนี้เนี่ยพี่ทองเขาดันขึ้นเนาะเขาก็ควรที่จะดันขึ้น จากแนวรับนี้นะคะ แล้วก็ผลักดันราคาขึ้นไปสร้าง high สูงกว่า high เดิม แต่ที่เกิดขึ้นใน pattern กราฟที่ให้เราเห็นเนี่ยคือไม่ได้สร้างสูงกว่านะคะ แถมทำลายนะคะทำลายโครงสร้างของเทรนนะคะ ลงมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ซึ่งอันนี้ pattern ง่ายๆที่เรียกก็คือ QM นั่นเองนะคะ QM ก็คือเป็นการสร้าง pattern ของการทำลายโครงสร้างนะคะเดี๋ยวมาดูกันอ่ะไอ้ก็วาดแบบให้เราเห็นแบบง่ายๆเนาะ อ่ะลงมานี่ฮะขึ้นไปทำสร้างไม่ว่าจะยึกยักยึกยักไงก็แล้วแต่นะ นี่ทุกคนเห็นไหม มีการทำลายโครงสร้างของเทรนตรงนี้นะคะ มีการทำลายโครงสร้างของเทรนแล้วก็ลงมาหา demand day นะคะ demand day เดี๋ยวนี้นะคะ มาปุ๊บเด้งเลย เด้งเลยนะคะ แล้วเปลี่ยนต้าน เปลี่ยนรับเป็นต้านนะคะ เปลี่ยนรับเป็นต้าน พอเปลี่ยนรับเป็นต้านปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือวันนี้บ่งบอกของทรงกราฟคือฉันไม่ขึ้น แต่ในขณะเดียวกันฉันก็ลงไม่ได้นะคะ เมื่อมีการขึ้นก็ไม่ได้ลงก็ไม่ได้ก็สร้าง sideway ไปเลยจ้ะทุกคน นี่ สร้าง sideway อยู่ในกรอบนี้กันไปเลยนะคะ สร้าง sideway ในกรอบนี้กันไปเลย วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาเริ่มทำแหย่ทางนะคะ ราคาเริ่มทำแหย่ทางว่าเฮ้ย ฉันมีโอกาสที่จะลงแล้วนะ ทิ้งตัวทิ้งไส้ทิ้งยาวดิ่งเลยนะคะ ตรงนี้ ทิ้งยาวดิ่งเลยแบบโอ้ยทุบลงไปนะคะ4ชั่วโมงเนี่ยเริ่มมี pattern การทำลายโครงสร้างแนวรับเนาะอ่ะแต่ประเด็นของ day คือ time frame ที่ใหญ่กว่าเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นรูปแบบของการรูดไส้เฉยนะคะแบบนี้เนี่ยเราก็ยังคงเฝ้ามองว่าอ่ะอาจจะสังเกตการได้แบบเก็บไว้ในใจได้ว่ามีโอกาสจะลงแต่ในขณะเดียวกันโห time frame ใหญ่กว่าคือ day เนี่ยยังบอกว่าเป็นการปฏิเสธราคาขาลงอยู่นะคะยังปฏิเสธราคาขาลงดังนั้นทิศทางตอนนี้ในการเทรดของ พี่ทองเนี่ย เราก็ทั้ง sell ทั้ง buy ได้เลยทุกคนอยู่ในกรอบนี้อยู่ในกรอบนี้นะคะอยู่ในกรอบนี้กรอบนี้คือเท่าไหร่นะคะอ่ะไปดูตรงนี้นิดนึง กรอบนี้คือเท่าไหร่นะคะอ่ะไปแกะนิดนึงนะ แกะกันนิดนึงนะ อ่ะ แต่ถ้าใครอยู่ในกลุ่มอยู่แล้วไอ้ก็แคปภาพส่งกันไม่ให้แล้วเนาะดังนั้นก็ตามได้เลยนะตามได้เลยนะคะตามได้เลยเทรดในตามโซนเหล่านี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือมีอุ๊ยมันเริ่มไม่ชัดแล้วอะไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรค่อยไปดูภาพในกลุ่มนะ สิ่งที่สำคัญคือนะคะโซนแรกคือโซนนี้ โซนแรกเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีโซนที่สร้างแนวต้านค่อนข้างเยอะมากถี่มาก ยิ่งสร้างแนวต้านเยอะยิ่งถี่แบบนี้นะคะนั่นแสดงว่าเขาเป็นแนวต้านสำคัญ เป็นแนวต้านแข็งแรงนะคะดังนั้นเนี่ยการทะลุไปเนี่ยก็ค่อนข้างยากแต่ถ้าทะลุไปรูปแบบของทรงกราฟถ้าเกิดขึ้นจะเป็นอะไรได้บ้างนะคะอย่างแรกเลยนะคะก็มีโอกาสขึ้นไปหาแนวต้านด้านบนซึ่งเป็นแนวต้านที่แข็งกว่าอีกนะคะแข็งกว่าแนวนี้อีกเพราะอะไรนะคะเพราะว่ามันเคยมีแนวรับที่สร้างไว้เยอะมากแล้วก็มาเกิดการสร้างแนวต้านในปัจจุบันแบบนี้เนี่ยนั่นแสดงว่ามันโคตรเป็นโซนที่แบบแข็งแรงแบบถึกมากอะถึกทนมากนะและเป็นจุดที่ทำลายโครงสร้างลงมาด้วยนะคะดังนั้นถ้าวันนี้นะคะเขาวิ่งขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะไปหาโซนที่2โซนที่2ตรงนี้เนี่ยถ้าทะลุได้เนี่ยคุยต้องเริ่มเปลี่ยนหน้ามองแล้วจากที่แบบ sell ได้เปรียบอยู่อาจจะเปลี่ยนเป็นหน้า buy ได้เปรียบขึ้นกลับมาแทนเนาะเพราะว่ามันกลับไปอยู่ในโซนของการวิ่งตามเทรนด์เหมือนเดิม โซนของการวิ่งตามเทรนด์เหมือนเดิมนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขายังทำลายโครงสร้างของ Day และ Week ไม่ได้นะคะอันนั้นคือจุดแข็งมากที่วันนี้ยังทำลายแนวรับไม่ได้นะคะแต่ทีนี้จุด sell คือจุดไหนที่สวยก็มีจุดข้างบนนี่แหละสวยเนาะ1จุดแล้วก็จุดตรงนี้ ตรงนี้คือ1นะ ตรงนี้คือ2นะคะแล้ว buy ล่ะ แล้ว buy ล่ะ buy ก็เช่นเดียวกันทุกคน buy ก็คืออ่ะทีนี้จุด SL อยู่ตรงไหนจุด SL อยู่ข้างบนนี้เลยนะ อยู่ข้างบนเลยนะถ้าใครพอร์ตใหญ่เนี่ยระยะนี้ไกลนะ 3,000 กว่าจุดเลยนะดังนั้นเนี่ยถ้าเราพอร์ตใหญ่เนี่ยเราก็รวบไม้ไป SL ที่เดียวกันได้แล้วก็วางแผนในการออกออเดอร์แบบไม้เล็กๆพอเพื่อกระจายได้นะคะแต่ถ้าใครมีพอร์ตเล็กก็เน้นแพ้เป็นโซนนะคะเน้นแพ้เป็นโซนแล้วค่อยตบออเดอร์ดีกว่าเพราะเราจะได้ไม่ต้องมาลากพอร์ตเนาะดังนั้นเนี่ยอันนี้คือขา sell นะ ต่อไปคือขา buy ขา buy ก็มาหาแนวรับค่ะทุกคน วิ่งมาหาแนวรับ แนวรับแรกก็คือเป็นแนวรับที่เคยสร้างอดีตเนี่ยแหละนะคะ ที่แบบ4 ชั่วโมงเพิ่งทำลายไปวันศุกร์ที่แล้วเนาะของ4 ชั่วโมงเนาะให้เราเห็นแนวรับก็จะมี2โซน โซนแรกก็คือโซนด้านบนตรงนี้ โซนที่2ก็คือโซนด้านล่างตรงนี้ โซนนี้ค่อนข้างเป็นโซนที่ค่อนข้างแข็งอยู่นะทุกคน เพราะว่ามันเป็นโซน demand ด้วยนะคะ demand day ด้วย และเปลี่ยนทรงยากมาก แต่ถ้าวันนี้หน้า sell ได้เปรียบหน้า sell ได้เปรียบ สิ่งสำคัญคือเขาต้องมีการทำลายนะ low นี้ชัดเจนอ่ะแป๊บนึงนะ low นี้อย่างชัดเจน low ไหน เดี๋ยวไปดูกัน low ของ demand day นี่ทุกคน low ของ demand day นี้นะคะเขาต้องทำลายได้ ถ้าเขาทำลายไม่ได้ นั่นแสดงว่าเขาก็ยังคงอยู่ในกรอบ sideway และยังคงตามเทรนอยู่ สิ่งที่เขาติดตรงนี้อย่างแข็งมากเพราะอะไรเห็นไหมมันมีแนวต้านราคาที่เปลี่ยนเป็นแนวรับราคา และมีการมาชน demand supply และสิ่งสำคัญถ้าวันนี้เรากางฟิโบนัชชีไป เรากาง Fibo ไปจาก swing high ไปหา swing low สิ่งสำคัญคืออะไร นี่ทุกคนเห็นไหม มันติดแนว 50 อยู่เนี่ย มันติดแนว 50 อยู่ แล้วถ้าวันนี้เนี่ยเขาจะมาติดแนวอีกแนวหนึ่งเขาจะเป็น 61.8 ซึ่งก็ยังอยู่เป็น demand day อ่ะ จุดนี้คือจุดสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะ ในการหาจังหวะ buy นะคะ จุดสวยๆ ในการหาจังหวะ buy ทั้งนั้นเลย เนี่ย เช่นเนี่ย 1911 เนี่ย อ่ะ ก็เป็นโซนหนึ่งที่แบบลงมาปุ๊บเนี่ย ก็ buy ได้นะคะ buy ได้ เนี่ย โซนนี้ยังทะลุไม่ได้นะคะ โซน sell ก็ที่บอกไปเมื่อตะกี้เลย ต้านหนึ่งที่แบบมีการสร้างต้านแบบหนาๆ แล้วต้านสองก็คือที่มีการทำลายลงมาเนี่ย โซนเนี้ย ต้านนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดที่เราจะหาจุด sell จุด buy ตามจุดที่มีความสวยงามของราคาของทองคำที่เกิดขึ้นได้นะคะ เราก็วางแผนเทรดไป ถ้าวันนี้มันไม่มีvolume นะ เราก็แค่มาหาในโซนเล็ก ๆ เหล่านี้ ว่าตรงไหน buy ได้ตรงไหน sell ได้นะคะ ก็เก็บสั้นๆ แบบช็อตเด็ด ๆ ไปเนาะเออนะคะ เช่นแบบสัก 300 จุด 500 จุดเนี่ย ขึ้นมาต้านก็ sell ลงไป แล้วก็วาง SL ไปตามกรอบนะคะ แล้วก็เผื่อกรอบไปด้วยสัก100จุดนะคะ ในการวาง SL นะคะ แล้วก็ตั้ง TP ก็แนวรับแนวต้านกันไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้ trailing เข้ามาช่วยในการบริหาร MM เนาะเราจะได้สามารถควบคุมพอร์ต ในการ follow ได้นะคะ ว่าแบบกำไรจะได้เยอะขึ้นเนาะเออถ้าแบบ TP บางครั้ง 300 จุด 500 จุด มันก็มีโอกาสไปมากกว่านั้นนะคะ เราก็เอาแบบ trailing มาช่วยได้ แล้วก็ตั้ง TP แบบ1,000จุดไปเลยนะคะ ตามแนวรับแนวต้านเนาะแค่นี้ก็เก็บกำไรรายวันกับทองคำได้แล้วนะคะ วันนี้เนี่ย volume ไม่ค่อยมีเนาะมีแบบตลาดมันปิดเนาะไหนไปดูตารางข่าวหน่อยดิ เวลาไอเช็คกราฟนะคะไอก็เช็คกราฟก่อน แล้วก็มาเช็ค volume นิดนึงนะ ว่าแบบ volume มันบอกอะไรบ้าง ซึ่งแบบนี้มีอะไร วันหยุดอ่ะนั่นไงมันจะวิ่งไปไหนแล้ววันนี้มันก็วิ่งทรงอยู่ sideway อยู่แค่นั้นแหละนะคะวันหยุดของ USD Bank Holiday นี่นะคะ ถ้างั้นก็อ่ะนิ่งๆกันไปเนาะกราฟไม่ไปไหนนะคะวันนี้กราฟไม่ไปไหน เทรด buy เทรด sell ก็เก็บ short เล็กๆไปแล้วกันอ่ะนะคะเทรด short เก็บเล็กๆไปแล้วกัน เล็กๆเก็บแบบไหนอีกอ่ะไปดู15นาทีดิ ไปดู15นาทีว่ามันเป็นยังไงบ้างนี่เมื่อกี้นะคะเสียดายเนาะ พามาดูไม่ทันแต่ไม่เป็นไร อ่ะ เมื่อกี้เนี่ยตรงแนวรับตรงนี้เนี่ย buy ได้นะเห็นไหมเนี่ยคือการเก็บ short เล็กๆทุกคน buy ได้ไปตรงนี้เนี่ยมันเท่าไหร่มาดูกัน buy ที่แนวรับ ไปปิดที่แนวต้าน ต้านไหน ต้านนี้เอาชัวร์300จุดอ่ะ300จุดถ้าไปติดต้านบนก็ประมาณ300กว่าจุดเนาะถ้าติดด้านบนเอา trailing มากั้นก็ชน trailing ไปละนะคะเพราะมีการไหลกลับมา แล้วตอนนี้ buy ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูหน่อยดิ pattern มันเป็นแบบ head and shoulder ทุกคนเนี่ยดูดิ เป็นการสร้างไหล่ เราขึ้นไปสร้างหัวแล้วก็มาสร้างไหล่นะคะถ้า buy ก็ SL เนาะ SL ให้ชัดนะคะเพราะว่า pattern นี้ที่เป็นการสร้างไหล่เนี่ยมันบอกว่ามันเป็นทิศทางของการส่งแรงขาลงเนาะแต่ Head and Shoulder ก็ยังไม่ชัดเจนเท่า QM นะคะยังไม่ชัดเจนเท่า QM เมื่อไหร่มีการทำลายโครงสร้างตรงนี้แหละอันนั้นล่ะสวยงามพระราม8ถ้ามันทะลุมาได้มันทะลุมาได้นะ มันจะลงมาอย่างนี้ใช่ไหม ทะลุมาได้นะปุ๊บเมื่อไหร่มีการไป test ราคาตรงนี้อีกรอบอีกรอบนะทุกคน นี่แนวนี้แนวนี้ อ่ะอีกรอบ โซนนี้แหละ อีกรอบหนึ่งนะคะถ้าไป test แนวนี้อีกรอบหนึ่งนะคะก็ จัด sell ได้นะคะจัด sell ได้มีการเปลี่ยน เรียกว่ามีการเปลี่ยน มีการเปลี่ยนรับเป็นต้านนะคะมีการเปลี่ยนรับเป็นต้านนั่นเองเนาะก็วางแผนเทรดตรงนี้เป็น sell นะคะแล้วก็ SL อาจจะอยู่ด้านบนเนาะSL อาจจะอยู่ด้านบนก็อาจจะเป็นภาพนี้ ภาพนี้ แล้วก็ตั้ง TP ไป ที่แนวรับแนวต้านนะคะต่างๆเนาะ แค่นี้ก็เก็บจุกแล้วทุกคน นี่วันนี้ออเดอร์ที่มีโอกาสมานะคะถ้าเป็นไปได้ คำว่าเป็นไปได้คือมีโอกาสลงมาถึงเอ้ยไม่ใช่มีโอกาสทำลายโครงสร้างตรงนี้หลุดลงมาให้สร้างเป็นแบบการ breakout ชัดเจนเนาะก็จะเปลี่ยนรับเป็นต้านนะคะแต่ด้วยที่มันเป็น head and shoulder ตรงเนี้ยมันเริ่มเป็นนัยยะแล้วนะคะเริ่มเป็นนัยยะแล้วแต่ยังไม่ confirm นะคะยังไม่ confirm ถ้า confirm ก็สวยงามพระราม8นะคะถ้ามันหลุดจริงๆ TP เนี่ยสามารถเก็บลึกได้เลยนะนี่ เพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่ามันเป็นการขึ้นแบบไม่มีสถานีนี่มันก็จะลงแบบหลุดลงมาเหมือนกันเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมันก็ถ้าไม่มีแบบข่าวส่งแรงดันอะไรมากมายนะคะมันก็อาจจะมาติดเลข Fibo สำคัญเนาะ Fibo สำคัญ อ่ะ Fibo สำคัญต่างๆเหล่านี้ ที่ตัวเลขเท่าไหร่บ้าง เนี่ย 61.8 นี่ 61.8 สวยนะ มีแนวรับอดีตด้วย อ่ะ ก็ว่ากันไป ใครจะ buy แบบสั้นๆ ก็มา buy กันตรงนี้ได้ ที่ 1940 อ่ะ นะคะ แถวนี้ 1940 19 เนี่ย ประมาณนี้นะคะ 61.8 สวยงาม ก็ตั้ง TP นะคะ ที่ 61.8 ก็ได้ เอาชัวร์นะคะ เอาชัวร์ อ่ะ แบบนี้เก็บไปเท่าไหร่ละ เก็บไปเท่าไหร่ละ 1,300 จุดนะคะ 1,300 จุด ก็วางแผนการเทรดเนาะวันนี้ไปนะคะ ส่วนของไอเนี่ยไอยังไม่ปิดออเดอร์บนเนาะ ออเดอร์บนยังแบบ รออยู่ นี่ออเดอร์บน บวกแล้วไม่ไปไหน นี่ถ้าลงมาอีกทีนึงนี้แนวรับนี้ไอน่าจะโดดแล้วแหละนะคะ น่าจะโดดละ เพราะว่า มันแบบ ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มี volume อ่ะเออนะคะ ไม่มี volume เราออกแล้วเราเข้าใหม่ดีกว่า เราออกแล้วเราหา short ชัวร์แล้วเข้าใหม่ดีกว่านะคะ เก็บเงินเข้ากระเป๋าก่อนจะขี้เกียจรอนะคะขี้เกียจรอ อ่ะ อันนี้ก็คือทรงทองคำที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงนี้เพราะว่ามันยังไม่ทะลุแนว เออ มันยังไม่ทะลุแหละไม่ทะลุแนวเนาะ ดังนั้นเนี่ยติดตามกันไปก่อนว่าแบบทองคำจะทะลุแนวได้ไหม ถ้าทะลุขึ้นได้ ก็ต้องทะลุ นี่มันต้องทะลุเหมือนที่ไอบอกเมื่อกี้ที่มันมีการปรับโครงสร้างใช่ไหมเออ คือตรงไหนนะ 1980น่ะ มันต้องทะลุได้ ถ้าทะลุได้เนี่ย อันนี้เราก็เริ่มกลับมามองขา buy ได้เปรียบแล้วนะคะ ต้องบอกว่าทำไมมันยังเป็นได้ทั้ง buy ทั้ง sell เพราะวันนี้ทิศทางของทองคำของ Time Frame Day ยังคงเป็นขาขึ้น ยังทำลาย demand ที่ควรจะทุบลงไม่ได้นะคะ แต่ก็มองได้ว่าโอกาสขา sell เนี่ยมีความได้เปรียบสูงกว่าขา buy และในยุคปัจจุบัน เพราะมีการทำลายโครงสร้างของ 4 ชั่วโมงนะคะมาแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยจังหวะที่มันวิ่งอยู่ในกรอบ sideway อยู่นะตอนนี้เนี่ยทั้ง buy ทั้ง sell เนี่ยเก็บกำไรได้หมด แต่ทีนี้สิ่งที่ต้องมาเพิ่มเติมคือมีจุดยอมแพ้ให้ชัดเจนเป็นโซนๆไปนะคะ แต่ถ้าใครแบบเฮ้ยฉันไม่มี SL ก็ เขาเรียกว่ากระจายไม้เนาะหลอดก็บริหารไปให้มัน MM ได้นะคะ เพราะถ้ามันหลุด มันก็ยาวนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่หลุดเนี่ย มันก็อยู่ในกรอบเหมือนเดิม แค่นั้นเอง ทองคำวิ่งอยู่แค่นี้เลยช่วงนี้เนาะ ไม่ไปไหนนะคะ ดังนั้นก็วางแผนเทรดอยู่ในกรอบในขอบเขตที่แบบมันเกิด sideway ขึ้นเนี่ย แล้วหาแนวต้าน sell หาแนวรับ buy ถ้ามี demand confirm ด้วยก็แข็งมากก็แค่นั้นเองนะคะ เราก็วางแผนเทรดตามที่เทคนิคของกราฟเนี่ยบอกเราให้เราสามารถ buy sell ได้ตามกรอบต่างๆ และ pattern ต่างๆ ที่เราเรียนไปนะคะ แค่นี้ก็วางแผนการเทรดเก็บทองคำได้ 300 จุด 500 จุดได้แบบตลอดเวลาละนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแก่การทำกำไรในตลาด Forex กับพี่ทองวันนี้นะจ๊ะ วันที่ 19 มิถุนายน 2566 ค่ะ